ฮะ สมมติพี่ตั้งคีย์บอร์ดแนวนี้อยู่ใช่ไหมครับแนวตั้ง พี่จะ W A S D ประมาณนี้อ่ะให้เห็นชัดๆอ่ะกดล็อกไว้ก่อนโอเคอ่ะพี่จะ W A S D ประมาณนี้นะครับ ก็คือกดอย่างนี้ W A S D ใช่ไหมส่วน spacebar พี่จะใช้ตรงข้อนิ้วโป้งตรงเนี้ยเอ่อสอนปืนเคาะคร่าวๆหน่อย ผมเอางี้แล้วกัน คือปืนเคาะมัน คือเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมเหมือนเคาน์เตอร์หรือ Valorant ที่มันมี pattern ในการสเปรย์อะหรือการยิงอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่าเกมเนี้ยสอนยากครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่า เกมเนี้ยถ้าอยากฝึกนะครับ วิธีการฝึกของผมอะก็คือเนี่ยเข้า training มาใช่ไหมแรกๆผมแนะนำว่าให้ gift sub ให้ จะไปเข้าแคมป์ชายครับพี่โจโจ้พี่ชาย ผมเล่นคีย์บอร์ดแนวตั้งแล้วเวลากด W A S D มือชอบไปโดน spacebar แก้ยังไงดีครับอ๋อคืออ่าพี่เคยเป็นมาก่อน พี่เคยเป็นมาก่อน น่าจะเป็นเพราะว่าเราเราเราเขาเรียกว่าไง เราอาจจะยังไม่ค่อยชินด้วยอันดับแรกหรือสองถ้าเราชินแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนท่าการเล่นเราบางที เราอาจจะองศามือมือซ้ายเราอะครับ มันอาจจะค่อมตัวมากเกินไป คืออย่างพี่เนี่ยพี่เป็นคนกด spacebar ด้วยการใช้ตรงนี้นะครับในการกดปุ่ม spacebar ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าให้เห็นภาพจะประมาณนี้ครับสมมติพี่ตั้งคีย์บอร์ดแนวนี้อยู่ใช่ไหมครับแนวตั้ง พี่จะ W A S D ประมาณนี้อ่ะให้เห็นชัดๆอ่ะกดล็อกไว้ก่อนโอเคอ่ะพี่จะ W A S D ประมาณนี้นะครับ ก็คือกดอย่างนี้ W A S D ใช่ไหมส่วน spacebar พี่จะใช้ตรงข้อนิ้วโป้งตรงเนี้ยเนี่ยดูนะเมื่อก่อนพี่กดอย่างนี้ แล้วน้ำหนักน้ำหนักมือมันเยอะ แล้วมัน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 เลยทำให้มือพี่ไปพลาดโดน spacebar บ่อย แต่พอพี่กดอย่างเงี้ย มันเป็นการแบบเหมือนพี่ต้องเอียงมือไปอย่างเงี้ย งงไหมดูนะปึ๊บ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 เนี่ยอะเห็นไหมมันก็เลยมันก็เลยทำให้พี่มือไม่ค่อยพลาดโดนกด spacebar ครับ ส่วนถ้าถามว่าปุ่มอ่ะถ้าพี่กดอย่างนี้ แล้วปุ่มเดินพี่กดยังไง พี่ก็จะกดอย่างเงี้ยปุ่มเนี่ยปุ่มนั่งอะนะเนี่ย อย่างนี้ บางทีก็อย่างนี้ แล้วใช้สองปุ่มก็อย่างนี้ งงไหม คือเวลาเวลากดวิ่งและกดนั่งไปด้วยเนี่ยยองๆอ่ะถ้าให้เห็นภาพก็แบบนี้คีย์บอร์ดดูดูนะปึ๊บเนี่ยเนี่ยท่าเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยท่าเนี้ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บพี่จะกดโดยการที่ พี่จะใช้พี่ พี่จะใช้ นิ้วก้อยนิ้วเดียวในการกดสองปุ่มนะครับก็คือ นิ้วก้อยหนึ่งพี่วางไว้อย่างนี้ข้อนิ้วก้อยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ทาบไปตรง control ปุ่ม shift ก็คือใช้ปลายนิ้วปลายปลายนิ้วนาง เอ้ยปลายนิ้วก้อย อย่างเงี้ยครับเป็น กด shift วิ่งนะ ให้เห็นภาพอ่ะกด shift วิ่งอันนี้คือกด shift อยู่นะ เห็นไหม ที่มันดูมันดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าพี่ยกคีย์บอร์ดขึ้นนะครับถ้าเวลาวางมันก็ปกติ เนี่ย ประมาณนี้ฮะ ก็ลองดูครับเพื่อเป็นเทคนิค ในการใช้ ประมาณนั้น เนาะเอ่อเต้นะครับผมคิดถึงนะครับดาวห้า เอ่อสอนปืนเคาะคร่าวๆหน่อย ผมเอางี้แล้วกัน คือปืนเคาะมัน คือเกมนี้มันไม่ใช่เกมเหมือนเคาน์เตอร์ หรือ Valorant ที่มันมี pattern ในการสเปรย์อะ หรือการยิงอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเกมนี้สอนยากครับแต่ผมแค่รู้สึกว่า เกมนี้ถ้าอยากฝึกนะครับ วิธีการฝึกของผมอะก็คือเนี่ยเข้า training มาใช่ไหมแรกๆผมแนะนำว่าให้ยิงระยะประมาณนี้ก่อนก็ได้ เนี่ยสมมติว่า เรายืนอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับเนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ย แล้วก็เล็งไป แล้วก็เนี่ยสมมติยิงคนคนนี้แล้วก็ยิงไปครับ ยิงแรกๆมันอาจจะยิงอย่างเงี้ยเรากด shift กด shift ไว้นะครับแล้วก็ยิง แรกๆอาจจะยิงอย่างนี้ก่อน นานวันขึ้นก็ค่อยๆฝึกให้มันรัวขึ้นเรื่อยๆ หรืออ่ะที่เรายิงไป training สมมติเรา training ปืนเคาะไปสักประมาณสิบนาทีเราก็ เปลี่ยนจากที่เรายิงแบบเมื่อกี้แล้วก็ค่อยๆให้มันแบบ เนี่ยไวขึ้นละนี่คือไวขึ้นละ แต่ก็ไม่ต้องไวมากครับสุดท้ายแล้วก็จับจังหวะที่ตัวเองรู้สึกว่าเวลายิงแล้วมั่นใจที่สุดให้ใช้จังหวะนั้นนะครับแต่ว่าต้องฝึกฝึกโดยวิธีการเล่นแบบนี้ฮะ อย่างผมอย่างผมจังหวะที่ผมมั่นใจผมยิงประมาณเนี้ย อันนี้คือมั่นใจของผมนะผมจะไม่เร็วมากนะครับผมเป็นคนยิงปืนเคาะไม่เร็ว ผมจะเป็นคนที่แบบเนี่ยค่อยๆเน้นยิง ค่อยๆเน้นยิง เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ จริงๆจังหวะการปืนการยิงปืนเคาะผมก็ไม่ได้รัวนะไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ อย่างเงี้ย ให้ยิงยิงได้ไหมยิงได้ครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าไม่มั่นใจ เนี่ย